มื่วานฟังเรื่องหมูหมูเป็นไงมังหมูไหมไม่ไม่หมูเลยนะเออก็มันเป็นอย่างนั้นที่จริงเนี่ยแค่ยกแซมเปลิลตัวอย่าง<อ>ในแต่ละขุมนี่ก็โดนกันที่จริงมันมีหลากหลายเยอะกว่านี้อีกมากทีเดียวเนะี่ยแต่ไม่ได้เอามาเล่าให้ฟังอย่างอเวจีนี่อีกอีกล้านหนึ่งนี่นะ หมูตัวเท่ากับสองพันไล่เนี่ยใหญ่ไหมใหญ่ครับตัวเป็นคนหัวเป็นหมูตัวเป็นหมูหัวเป็นคนหรือตัวเป็นคนหน้าเป็นหมูหรือมือกระเท้าเป็นหมูตัวเป็นคนหน้าเป็นหมูอะไรเงี้ยวหลากหลายเยอะแยะและต่เป็นเปอร์เซ็นต์ของบาปอกุศลที่เราทำไว้ ทำนานทำมากทำเป็นอาจินกรรมทำทุกวันอะไรอย่างนั้นไปเกิดกันตายแล้วไปนน่นอเวจนะีอยู่ข้างๆข้างๆตัวเมื่อคืนเนี่ย<อ>ตัวเมื่อคืนจำได้ไหมจ๊ะที่ทุกขุมขนเนมีมีดมีดเสียบเอาไว้เลย,ยลเพราะว่าผมขยายใหญ่หเนี่ยมีดเสียบเ<อ>ต็มหมด ตัวข้างๆนี่มีเฉือนเฉือนทีละนิดนึ่นไม่ได้เฉือลยเยอะอทีละนิดทีนิดทีละนิด,นดไปตายตอนเหลือแต่กระดูก<อ>เฉือนมาเลือล่อยเรื่อยเรื่อยจากข้างนอกเข้าไปถึงข้างในเนี่ยแหวะเอ้ยผ่าเอ้ยเพราะไม่ยอมไปใช่เล่มเดียว<อ>มันโอ้โหไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนเล่ม<อ>มันเฉือนทีละนิดช่วยกันเฉือน แต่เออแปลกดียเอตรงนี้ไม่มีนายนิริยาบาลมีดเฉือนกันเองเฉือนเฉือนด้วยวิบากกรรมที่ทำอาไว้ไอ้ถัดจากนี้ออกไปอีกหน่อยก็เป็นหลุมเนอะหลุมใหญ่ใหญ่พอที่จะใส่หมูได้หลายๆตัวที่ตัวหนึ่งเท่ากับสองบรนได้จะเป็นเครื่องเครื่องเครื่องเนะ เหมือนใบมีดมันปั่นหมุนหมุนเงี้ยคล้ายคล้ายเครื่องบดเงี้ยลงไปก็อุดอุดอีทอีทก็บดกันอยู่ในนั้นแหละว่ากันเละเลยเนี่ยมันมีอยู่เยอะแยะถ้ายังไม่จุใจเดี๋ยวจะทยอยเอาเรื่องหมูหมูมามันเรื่องหมูอย่างเงี้ยเนี่ยมาเพราะนี่ เรื่องของการจองเวรเงินเนี่ยไอเรื่องการจองเวรแต่มันก็น่าจองเงินนะเวรนี่น่าจองอย่างงี้มันอยู่ดีๆมันเล่นงานเราก่อนถ้าไม่มีกฎแห่งกรรมเนี่ยจองกันไปเถอะแต่ถ้ามีกฎแห่งกรรมแล้วยาเวร่อมระงับเดยการไม่จองเวรมันมันมันจะตัดกระแส มันก็จองอไปเรื่อยๆโอ้โหกว่าจะยุติได้ก็ต้องถึงทำมีเคสตาดี้อยู่อยู่ท่านหนึ่งนะจะเล่าดีไม่ดีกับภาษาเมื่อกันเนี่ยมันดีกันดีกันเดีอยมเรื่องมูมูนะก็ลูกหลานบางท่านนี้ถ้าหากได้ยินเรื่องราว เกิดไปพร้อมกับของตัวเขานอ่นะก็ทำความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมเอาไว้แล้วก็ทำบุญเอาไว้เยอะๆบาปอากุศลอย่าไปทำเป็นเคสตัดดีค้คือท่านนี้เนี่ยก็จะมีโงค่าสัตว์เล็กๆทำด้ตัวเองด้วยแล้วต่อมาก็ มีลูกน้องช่วยกันทำ <Okay. S 2> เป็นอาจินเป็นอาชีพเพระอาชีพมันก็ต้องทำทุกวันใช่ไหมซ้ำ <Okay. S 2> ทุกวันเนี่ยกระยรจะละโลกมันจะไปเห็นอะไระ oh. ก็ต้องเห็นแต่สิ่งที่ตัวคุ้นเคย <Okay. S 2> เมื่อเรานั่งธรรมะทุกวันเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคือ <Okay. S 2> องค์พระทระนึกองค์พระทุกวันท <Okay. S 2> ระนึกดวงทุกวันสิ่งที่จะเห็นคือ <Okay. S 2> ดวง ถ้านึกถึงหลวงปู่ทั้งวันสิ่งที่เห็นคือหลวงปู่ถ้านึกถึงยายทุกวันเห็นยายเนี่ยดูสิแลจะเห็นะเรวนึกหน้าลูกทุกวันเห็นหน้าลูกลองนึกดูนึกถึงพ่อบ้านทุกวันก็เห็นพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านนึกถึงแม่บ้านทุกวันก็เห็นแม่บ้านเห็นแม่บ้านบ้านไหน บ้านของตัวบ้านของตัวไม่ใช่บ้านคนอื่นไม่ใช่บ้านไม่ใช่บางทีมีหลายบ้านรวมกันอันนี้เราจะได้นึกออกไงครับะฉนนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเห็นชัดเจนเลยค่ะดูพระไปเรื่อยๆพระพระพระดูดวงไปเรื่อยๆดวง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 เดี๋ยวก็เห็นดวงเดี๋ยวเห็นองพระอยากจะเห็นหน้าหมูก็ดูหมูหมูหมูแล้วฟังเสียงเนึ่งเสียบมีดติอี ยาวนานเ oh. สียงร้องเดี๋ยวจี้เดฟ้าชอตให้มันสลบก่อนเพื่ออะไรละ่ะให้มันไม่ทุลนทุลายบางแห่งใช้ค้อนทุบมึงทุบมึงไม้มึงตีทีเดียวนอกลงไปบมงหลายทีมึงอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาใกล้จะละโลก ภาพเหล่านี้ก็จะมาฉายเห็นเลยมาทวงเลย <Okay. S 1> บางรายลองเสียงนั้นเลย <Okay. S 1> อูดอูดอะไรเงี้ยลองเสียงน่ากลัวนะนวแล้วก็ภาพที่ตามมาคือภาพที่ตัวค่าตัวชำละตัวขายก็จะเห็น ข่าหมูเขียงหมูขายหมูอะไรอย่างๆพวกนั้นมีข่าหมูมีจำแหละมีอะไรต่างๆเนียเห็นวุบไปเลยนี่ไปในมหานรกอ,อย่างไรนี้นี่เพิ่งทำท่านทำมาตลอดชีวิตละโลกมาหลายปีแล้วนยะหลายปี สิบกว่าปีมั้ง <Okay. S 2> เกือบยี่สิบปีแต่ยี่สิบปีในเมืองมนุษย์มันก็แวบ,บเดียวในีนั่น <Okay. S 2> แต่ว่าแวบ,บเดียวในนั้นคนไปถูกทรมานก,ก็ยาวเหมือนกันยาวยาวไหม <Yeah. S 2> ยาวสาวเดียวเนะี่ยก็ยังดียังไปอยู่แถวโรรุวะโลขุมที่สี่ตัวก็เป็นคน หัวก็เป็นหมูยังดีมือเท้ายังเป็นคนอยู่นอนหงายเขามีเหล็กล็อกมั้ยนอนง่ายานนิรยาบาลก็สับข้อมืออนสับข้อมือซออแขนหนึ่งเี่ยสับข้อเท้าเข่า โคนขากเกลืไดตตัวกับหัวแล้วก็ค่อยทำแหละทำแหละออกมาเลยพาออกมากองกองอก็ยังไม่ตายไปตายตอนเชือดคอ,อก็ทำอย่างเงี้ยเอาพลมพัดมาเอาวัยวันและนะ้วน้ำมารวมติดขึ้นให,ใหมให่ติดใหม่ทำใหม่ติดใหม่ทำใหม่ยี่สิบกว่าปีในเมือมนุษย์อีก โดนกนไปหลายทีเมืเ่อไหร่ oh. ไปเยอะหลายครั้งทีเดียวเน่ย <Okay. S 2> จะต้องอยู่กันไปอีกยาวนาน mm. แล้วก็มีกระบวนการที่จะต้องชใช้วิบากกรรมอิตตงนี้เนี่ย oh. อีกยาวทีเดียว oh. แล้วก็ไปสู่จากมหาธาตไปสู่ขุมบริวารเราไปยมโลกแล้วก็ไป เป็นอสุรกายหรือเปรตอันใดอันหนึ่งก็นกรรมสัตว์มาเป็นหมูเป็นหมูให้ฆ่าเนี่ยเท่ากับจำนวนขนหมูในแต่ละตัวฆ่ากันไปกี่ตัวก็เอาจำนวนนั้นคนึงเ<อ>ข้าไปแค่กระดูขมากองแล้วนี่ก็สูงปเ,<อ>เป็นภูเขาเป็นภูเขาลอกกาถ้าหมดกรรมก็ไปเป็นมนุษย์ก็อายุสั้น ตายได้โรคร้ายแรงบ้างถูกฆ่าตายบ้างอุบัติเหตุบ้างมันวิบากกรรมมันเป็นอย่างนั้นเ,เขาตั้งกติกามาเป็นอย่างนั้นตั้งกติกามาเนี่ยแล้วเขาก็ดีไซน์ยูนิฟอร์มของหมูมาเซตโปรแกรมเอา,เอาบาปศักดิ์สิทธิ์ใส่ลงไปแล้วมันก็เป็นขึ้นมาอย่างนั้น จริงๆแล้วนไม่ได้อยากค้าหมูหรอกแต่ว่ามันมีบุพกรรมบุพกรรมในเป็นเรื่องของฝันในฝันนะครับฝันในฝันเล่าสู่การฟังพอเป็นความรู้ติดขาติดแข่งนัานก็พบแน่ดีก็อยู่เมืองอยู่ในเมืองที่เป็นปัจจันตะชนรบทชายแดน ข่าศึกยกทัพมามาปล้นประเทศมาอย่างรวดเร็วก็ฆ่าหมู่ญาตให้หมด<อ>พ่อแม่ปู่ญาตายายญาติตัวหนีตัวรอดมาได้ก,<อ>ก,ก็ผูกเวรกันโกรธมากผูกพยาบาทต้องฆ่าให้หมด<อ>ก็ผูกเวรอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ใช้เวรใช้กรรมมาเรื่อยๆการที่จะมาเป็นตรงนี้ได้เนี่ยมันต้องกรรมปานาติบา <Okay. S 2> ต้ังเคยฆ่ากัน <Okay. S 2> นั่นก็ฆ่าเขาชาตินั่นก็ฆ่าเขาเมือง <Okay. S 2> กันฆ่าฆ่าศึกแล้วก็ผูกเวรกันอย่างนี้แหละพอ สัตว์นรกที่มีกรรมปานาติบาตหมดกรรมจากมหานรกมาคุมบริวารยม,มโลกเป็นอสุรกายและเปรตแล้วก็มาเป็นหมูนี่ oh. แหละอ๋ละทีนี้ส่วนหนึ่งคือส่วนที่ผูกเวร <Okay. S 1> อีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่ผู้ทีิธรรมปานาติบาติ เรามีกรรมด้านนี้มาเกิดเป็นหมูให้ข้าก,กับอีกส่วนหนึ่งก็คือชาได้ดีเคยทำบุญไว้บ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้อธิษฐานล้อมข้อเขาไว,<อ>ขว้ขอให้รวยขอให้รวยอย่างเดียว<อ>แต่ว่าไม่ได้อธิษฐานล้อมข้อเรามาให้ทำความชั่วหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยล้าก็ไม่ได้อธิษฐานให้เกิดจ่ในลมเงาของมา,าศาสนา เวลาทำบุญก็ทำบุญอยู่ในนอกบุญญาเกศของพระพุทธศาสนาเพราะนั้นความรู้เกี่ยวเรื่องมิจฉาชีวะในปัจจุบันนี้จึงไม่รู้รไม่รู้ว่าอาชีพอะไรควรทำอาชีพอะไรไม่ควรทำรปานาธิบาตเนี่ยฆ่าหมูนี่มันเป็นหนึ่งในมิจฉาชีวะห้าอย่างมองได้อย่างเดียว มองว่าเออทำอย่างนี้แล้วมันเป็นทางมาแห่งทรัพย์ง่ายดี <Okay. S 2> เลี้ยงชีวิตของตัวโดวยชีวิตของผู้อื่น <Okay. S 2> ปัจจุบันคิดได้อยู่แค่นั้นแหละเออมันเป็นทางมา <Okay. S 2> แล้วก็คิดว่าสัตว์หมูหรือหมูเนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารมนุษย์เพราะนั <Okay. S 2> ้นการฆ้านี้ไม่น่าจะมีปัญหา <Okay. S 2> อันนี้คิดเองกันเ <Okay. Okay. S 2> พราะตัวขาดความรู้ หนึ่งจะไม่เคยได้ยินได้ฟังใครกัมาแนะนํบแล้วก็ไม่เคยได้อยู่วงธรรมเท่าไหร่หรอกไปอยู่วงอื่นเพราะนั้นก็เลยไม่ได้ยินเรื่องธรรมะการที่จะพูดเรื่องพระเลยพูดเรื่องอื่นนไปเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีความรู้ด้านนี้กรรมที่ผูกเวรมาทำให้เห็นอาชีพนี้เนี่ยดี ประกอบกับความรู้ที่ไม่สมบูรณ์ไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมและวิชาชีวะเห็นว่าเป็นทางมาแห่งทรัพย์แล้วก็คิดว่าสัตว์เกิดมาเพื่อเป็นอาหารมนุษย์แล้วเพราะว่ามีผู้เข้าใจอย่างนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะทั่วโลกเนาะที่สัตว์จะเป็นอาหารมนุษย์หรือเปล่าเราต้องไปดูตอนที่มนุษย์กินข้าวกับกับ ก็ <Okay. S 2> จะมีมนุษย์พวกหนึ่ง <Okay. S 2> ที่พ้นกรรมจากมหานรก <Okay. S 2> จากสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์ <Okay. S 2> แล้วก็แต่ว่าเป็นคนโลภโทสะโมหะผสมกันอยู่กันแหละ <Okay. S 2> กับสัตว์นรกที่ยังไม่พ้นกรรมอั <Okay. S 2> พ้นจากนรกมาเป็นเดรัจฉาน aru. พวกนี้ก็เจอกันแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนในโลกยุคนั้นนะเฉพาะผู้ที่หมดกรรมแล้วมาเกิดมีบุญหน่อยมาเกิดเป็นมนุษย์แต่ก็เป็นมนุษย์ชั้นล่างนี่แหละต่กษัตรย์โลกเกิดขึ้นมาที่เคยผูกเวรเงินกับสัตว์โลกจะต้องมาใช้กรรมทําให้มนุษย์พันนี้เ,เห็นแล้วอยากฆ่า อยากฆ่าคือมันมีอารมณ์ขึ้นมารกรรมมันบันดาลให้เกิดความคิดอย่างนี้เนี่ย<อ>เคยผูกเวรกันส่วนหนึ่งกับ,บสัตว์นั้นตั้งมาใช้กรรมรแต่ตัวกระพึงพ้นจากนรกขึ้นมา <c oughs> เป็นมนุษย์เล่นแล้วจึงอยากฆ่าพอฆ่าแล้วก็ถ้าทิ้งไปก็นเนาบลองเอามาทำกินดิ เอ้ยพอกินเอ,ออร่อยนี่อร่อยก็ติดรถติดแล้วก็ตอนนี้ก็ค่าเพราะติดรถแล้วก็จะมีค่าเฉพาะตัวที่มีกรรมทางนี้กับตัวเองหรือต้องใช้กรรมของตัวของสัตว์เดรัจฉานนั่นของสัตว์อันนั้นก็จะมาเจอกันแล้วค่าตอนแรกก็กินคนเดียวนะข้าวแจกภายในครอบครัว ก็ติดรถกันต so ิดรถแล้วประกอบครับไม่รู้เรื่องกฎแห่งกรรมก็ฆ่ากับผูกเวรฆ่ากันไปฆ่ากันมาก็เริ่มกินสัตว์กันไปเรื่อยๆทีนี้มันจะกินสัตว์อย่างเดียวไม่ได้มันต้องกินอย่างอื่นแล้วก็ต้องใช้อย่างอื่นด้วยก็แลกกันเอาสัตว์ที่ฆ่าเนี่ยไปแลกข้าวมงแลก พือผักมั่งแลกอะไรต่ออะไรกันอย่างนั้นแลกกันตอนแรกไปทางนั้นได้กินเนื้ออ่ะดีนี่อ,อร่อยอก็เริ่มแลกกันอย่างเงี้ยด้วยสินค้าแต่สินค้าคต่อมาเมื่อมนุษย์สมมุติเอาเงินทองเป็นสื่อกลางแทนการแลกเปลี่ยนด้วยสินค้าแต่สินค้าเพราะมันใหญ่มันหนักใช่ไหมก็เอาเงินอากการซื้อขายมาตอนนี้แหละจะใช้เงินซื้อขาย ก็เลยเข้าใจว่าศาสตร์ที่เกิดมาเนี่ยในนี่นระยะเวลามันนานนะแต่ละช่วงเนี่ยแต่ลวงพ่อพูดสั้นแต่จริงๆระยะเวลามันยาวกว่าจะมาถึงรุ่นใช้เงินใช้ทองซื้อขายกันเนี่ยตั้งแต่อยากฆ่ามนุษย์ปัจจุบันยังมีอยู่นะถือเป็นเกมกีฬาถือเป็นเกมคือมันมีอารมณ์อยากฆ่า แล้วสัตว์มาเป็นฝูงบางทีมองเฉพาะบางตัวอไอ้ที่มันแล้วเสร็จถูกสเปกอะไรเนี่ยเพราะมีกรรมร่วมกันมาอย่างนั้นไงมันบางตัวนะมีใช่ไหมเจะเคยเห็นนี่ไหมเจะที่คิดว่าเป็นเกมแหละนั่นแหละพันนั้นยังหลงเหลือมาอยู่ทีนี้ก็ค้าขายทำไม่เข้าใจว่าตอนนี้แล้วมเข้าใจผิดว่า สัตว์นี้เกิดมาเพื่อเป็นอาหารมนุษย์<อ>ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นก็เลยจะถกเถียงกันเนี่ยถ้าไม่มีผู้ซื้อก็ไม่มีผู้ขายเหมือนไก่เกิดก่อนไก่หรือไก่เกิดก่อนไก่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ฝ่ายผู้นั่นก็บอกถ้าไม่มีผู้ขายก็ไม่มีผู้ซื้อก็เถียงกันอยู่แลถูกด้วยกันั้องคู่นะถูกอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะถูกต้องหรือถูกตบ อ่าอันอันนี้มันมันถูกอะไรตรงนี้อ่าถูกถูกตรงไหนอา <แก S 2> จารย์นี่มันเป็นอย่างนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนี้ก็เลยมามีอาชีพเป็นพ่อค้าหมุกโดยวิบากกรรมเก่าการผูกเวรเห็นไหมเจ้าว่าการผูกพยาบาท SI ซึ่งแค่เป็นอะไรแหละมโนกรรม ระดับความคิดคิดผูกพยาบาทคิดร้ายเห็นไหมมีวิบากไว้มีค่ะ,ะเพราะฉะนั้นนี่ถ้าจะไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นทั้งๆนั้นมันหน้าจริงๆมันน่าจร่างเวนี่มันหน้าจองจริงๆฉันอยู่เฉยๆเธอมาทําฉันเนี่ยมันน่าถ้าไม่มีกฎแห่งกรรมอย่างนี้ลุยก็ไปเลยแต่เมื่อมันมีกฎแห่งกรรมอย่างนี้ต้องแก้แค้นโดยเอาความแค้นมาแก้ คลี่ให้มันคลายจนหายโกรธครับนะหายแค้นไปเลยเอออเาละเราอดทนกันช่วงสั้นๆดีกว่าไปอดทนยาวๆข่มใจไว้ไม่โกรธไม่ผูกโกรธไอ้ที่จะให้เขามีความสุขคงยังคิดไม่ออกล่ะเอาว่าไม่โกรธก่อนไม่ขุนมัวฉันไม่ผูกเวงกับเธอส่วนเธอจะเป็นไงกับเรื่องของเธออย่างนี้นี่เราอดทนช่วงสั้นๆ แต่ผลดีในระยะยาวถ้าตรงนี้ไม่อดทนหนึ่งก้อนอิดมาสองก้อนหินไปเนะขาคว้างมาหนึ่งก้อนเราสองก้อนอย่างนี้ยาวเวนทีนี้มันผูกกันใช่ไหมมันก็จองาไปจองมาเป็นวงกลมเลยหมุนวนในวัตตาสงสารมันเกิด่างนี้บ,บน,บนบรรพระนรวิชาทำไปเห็นอย่างนี้ท่านท้งได้บอกว่าเวนย่อมระงับคือหมดคือสิ้นสุด ด้วยการไม่จองเวรกันนั่นเองไม่จองเวรเพราะฉะนั้นถ้าหากใครเคยเจอปัญหาคล้ายๆอย่างนี้ยินนะยุติยุติซะเลยนะยุติธรรมนะคือถึงร,รม <Okay. S 1> ก็ยุติทรรมที่ง,ง่ายๆคือการให้ให้อภัยทา,านซะทุกอย่างมันจะได้ยุติลงมายุติโดยทมเมื่อถึงร,รมตรงนี้เนี่ย ความรู้สึกที่จะให้อภัยเกิดขึ้นก็เรื่องก็จบลงหรือเมื่อเราได้เข้าถึงธรรมกายพอถึงีตรงนั้นแล้วอารมณ์เราเนี่ยมันก็จะมีหรอกมันมีอยากจะมีความสุขมีความเบิกบานอยากจะให้ความรักความปรารถนาดีเพื่อมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง